สวัสดีค่ะ เกตนะคะ นี่ที่ดินที่เราจะขายนะคะ ขาด สี่สิบเจ็ด ตารางวาจะถึงไร่นะคะ ก็เป็นสามงานห้าสิบสามตารางวานะคะ ที่ดินของเรานะคะ อยู่บ้านโคกกล่องนะคะ ตรงข้ามร้านอัดฉีดนะคะ อยู่ข้างๆร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ บุงค้านะคะ ในจุดนี้ก็มองเห็นถนนใหญ่อยู่นะคะ ราคาคุยกันได้นะคะ ติดต่อมานะคะ สวัสดีค่ะ ที่ดินผืนนี้เป็นทำเลที่ดีมากๆนะคะ ถ้าใครจะซื้อเอาไว้ก็รับรองว่าเป็นราคานะคะ เพราะถนนเพชรเกษมเลยนะคะ เนี่ย เส้นบึงกาฬนครพนมนะคะ ข้างถนนใหญ่เลยนะคะ เป็นทำเลที่ดีมากๆนะคะ รับประกันว่าไม่ผิดหวังนะคะ สร้างบ้านอยู่หรือร้านค้าได้หมดนะคะ เพราะว่าอยู่ที่ตำบลโคกกล่องนะคะ อยู่ในตัวตำบลโคกกล่องนะคะทำเลดีมากค่ะทำร้านค้าร้านอะไรได้หมดนะคะ มาดูกันด่วนนะคะ มีคนสนใจเยอะนะคะ ให้รีบๆนะคะ